อัปเดตคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 มีทั้ง Mechanical Keyboard ใส่ฟีเจอร์มาจัดเต็ม หรือจะเป็นสาย Hall Effect Keyboard ที่เริ่มน่าจะเปลี่ยนเทรนด์มาเป็นแบบ Low Profile แล้ว จะมีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้างนั้นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปดูพร้อมกันได้เลย เริ่มที่ตัวแรกกับ LUMINKEY Magger 68 HE คีย์บอร์ด Hall Effect สุดหน้าตาดีได้เคสอลู เอาจริงงาน detail เนี่ย ไม่แพ้กับพวกสาย custom คีย์บอร์ดหรือว่า PU ดีๆ เลยนะคะ โดยราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 4,390 บาท มีรับประกันศูนย์ไทย 1 ปีจากร้าน Mouse Innovation โดยสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนจะซื้อเนี่ย รุ่นนี้เขาจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยก็คือรุ่น Performance แล้วก็รุ่น Professional สเปคด้านในเหมือนกันเป๊ะต่างกันแค่ที่สวิตช์โดยรุ่น Performance ใส่มาเป็น Gateron Magnetic White Pro ส่วนรุ่น Professional จะใช้เป็นสวิตช์ Gateron Magnetic 7 Pro ถ้าเกิดคาดหวังเรื่องของสวิตช์ดีๆเนี่ย ก็สามารถอัปเกรดเป็นรุ่น Professional ก็ได้ ส่วนในด้านของ Performance ค่ะ รุ่นนี้ก็จะรองรับแค่แบบเสียบสายอย่างเดียว เพื่อจะให้ latency ต่ำที่สุด โดยสเปคแจ้ง polling rate มาอยู่ที่ 8,000 Hz สามารถปรับ actuation point ได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 3.5 มิล และ rapid trigger ปรับได้ต่ำสุด 0.02 ถึง 3.5 มิล ในด้านของผล test ทาง iJoker ก็มี test ไว้ให้แล้วเรียบร้อย ค่า latency ของเขาเฟดว่าทำออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ จะอยู่ที่ราวๆ 3 millisec และ polling rate วิ่งจริงๆ อยู่แค่ประมาณ 2,750 เฮิรตซ์เท่านั้น ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า performance ระดับนี้เนี่ย โอเค พอใช้งานได้จริง ๆ มันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะ เฟดว่ารุ่นนี้ไปเด่นเรื่องของดีไซน์เคส งานวัสดุมากกว่า ยังไงถ้าเกิดใครชอบสไตล์นี้สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วค่ะ เฟซแปะพิกัดไว้ให้เรียบร้อย ไปต่อกับรุ่นที่ 2 Gconic A75 Pro Mechanical Keyboard Low Profile สัญชาติไทยออกคีย์บอร์ดรุ่นใหม่มาค่ะ แล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะ คือแบรนด์นี้ค่อนข้างจะคงเอกลักษณ์เรื่องของคีย์บอร์ดที่เป็น low profile มาก ๆ ครั้งนี้เขากลับมาพร้อมกับไซส์ 75%แล้วก็มี knob เอาไว้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ส่วนฟีเจอร์ที่ให้มาก็ค่อนข้างครบถ้วนค่ะในงบราคาแค่ 3,690 บาท โดย Mechanical Keyboard รุ่นนี้เพื่อนๆสามารถใช้งานไร้สายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Wireless 2.4 GHz Bluetooth 5.3 Switch มีให้เลือก 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็น White Switch ที่เป็น Linear Gray Switch ที่เป็น Clicky แล้วก็ Black Switch ที่เป็น Tactile ส่วนที่เฟซรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะ ก็คือ knob ของเขานอกจากจะเอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงแล้ว ก็ยังสามารถที่จะเป็นปุ่มเอาไว้เข้าถึง AI Assistant ต่างๆ อย่างเช่น ChatGPT กดลงไปปุ๊บก็คือเด้งหน้าของ ChatGPT ขึ้นมาทันที และอันนี้คาดไม่ถึงมากๆ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ด้านในให้มา 3,000 มิลลิแอมก็ถือว่าระดับกลางๆ แต่ว่าเขาสามารถจะถอดเปลี่ยนแบตด้านหลังเองได้เลยค่ะทุกคน ปกติเราก็จะเห็นพวกแบบสวิตช์ถอดเปลี่ยนได้อะรุ่นนี้ก็ทำได้แหละ แต่แบตเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าใช้เป็นนานๆ แล้วอาจจะเกิดอาการแบตเสื่อม แบตบวม เราก็สามารถหาซื้อแบตเตอรี่มาถอดเปลี่ยนใส่เองได้เลยค่ะ สุดยอดมากๆ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของ Gconic A75 Pro นะคะเฟซยังไม่ได้ลองของจริงไว้มีโอกาสก็จะมาหยิบรีวิวให้เพื่อนๆดูกัน ยังไงถ้าเกิดใครสนใจแบรนด์สัญชาติไทยไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ไปต่อกับรุ่นที่ 3 DEKAY V95 Pro เอาใจสายทำงานแล้วก็เป็น Mechanical Keyboard ไซส์ใหญ่ๆกันสักหน่อย ค่าตัวของเขาก็ค่อนข้างน่ารักนะคะ อยู่เพียงแค่ 2,390 บาทเท่านั้น มีวางจำหน่ายที่ร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดนั่นเอง เดี๋ยวนี้ในงบราคา rate 2,300 เนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ Mechanical Keyboard ดีไซน์สวยๆ แบบนี้แล้วเรียบร้อย โดยรุ่นนี้ที่น่าสนใจก็คือมี knob มาให้ มีหน้าจอสามารถใส่ไฟล์ GIF ได้ รองรับการใช้งานไร้สายแบบ tri mode และแบตเตอรี่ให้มาอึดมาก 8,000 มิลลิแอมทุกคน ส่วนโครงสร้างค่ะจะได้เป็น gasket plate PVP ตัด flex cut มาให้ สวิตช์จะใช้เป็นของแบรนด์ KDT Red Wire Linear Switch แล้วก็ยังรองรับ Hot Swap ทั้ง 3 pin 5 pin เลย อันนี้แอบขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีรีวิวกันด้วยเร็วๆนี้นะคะ สามารถรอชมรีวิวเต็มๆกันได้เลย และคีย์บอร์ดรุ่นที่ 4 ที่เราหยิบมาแนะนำกัน 8BitDo Retro 108 เฟซว่าคนที่ชอบสไตล์แบบเกมเรโทรยุค 80 เอาจริงมีกรี๊ดแล้วนะเพราะดีไซน์ของเขาคลาสสิกมาก ก่อนหน้านี้ก็จะมีรุ่น TKL ออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ไซส์ใหญ่มากยิ่งขึ้น แต่เห็นหน้าตาเรโทรแบบนี้สเปคที่ได้มาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เพราะเขามีการรองรับการใช้งานไร้สายค่ะ แบบเสียบสายก็ได้ รองรับทั้งบลูทูธ wireless 2.4 GHz สวิตช์ด้านในของเขาก็เป็น Mechanical รองรับ Hot Swap พวกหน้าตาการใช้งานอันเนี้ยเฟซไม่ได้ติดอะไรเลยค่อนข้างน่าใช้มากๆ แต่ที่พิเศษคือเขาจะมาพร้อมกับ Super Button 2 ปุ่ม ทำงานคล้ายๆเหมือนกับจอยเกมยุคเก่า เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกม หรือว่าจะตั้งค่าเป็นปุ่ม Enter หรือมาโครอะไรต่างๆ ได้ตามใจชอบ บอกเลยไอ้เจ้า Super Button เนี่ย นอกจากจะเอาไว้ช่วยเล่นเกมแล้วแต่งโต๊ะคอมก็ทำให้มันดูคลาสสิกขึ้นอีก และที่ว้าวมากๆก็คือ เฮ้ย มันราคาแค่ 3,690 บาท จัดเต็มมาก คือเฟซลองไปหาข้อมูลมาเองแล้วก็แบบอยากได้เองละตอนเนี้ยก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะหยิบมาป้ายยากันนะคะ คือนอกจากจะเป็นไซส์เต็ม 108 ปุ่มแล้ว เขาก็ยังมีไซส์ TKL หรือใครที่ซื้อ TKL ไปก่อนหน้านี้ ยังมีตัว numpad มาวางจำหน่ายด้วยล่าสุด ก็ยังไงเฟซจะแปะพิกัดร้านไทยไว้ให้นะคะ มีของพร้อมส่งเลย มีหลากหลายสีให้เลือกด้วย และคีย์บอร์ดรุ่นที่ 5 น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของคลิปนี้กับ MelGeek Mate 68 Air ตอนนี้มีเข้าไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ มาในราคา 4,890 บาทเท่านั้น รับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย 1 ปีนะ มีวางจำหน่ายที่ร้านคีโปแล้วก็ร้าน Big Penguin ค่ะ ที่เฟซเห็นล่าสุดเนี่ยจะมีประมาณ 2 สีให้เลือก คือในด้านสเปคเนี่ยเฟซว่าน่าจะใกล้เคียงกับตัว Mate 68 Pro เลยแหละ แต่ไซส์ของเขาจะดูบางพกพาง่าย พกใส่เป้ไปกดวาโลบ้านเพื่อนอะไรอย่างนี้ แต่กลิ่นอายการดีไซน์ก็ยังคงคล้ายๆกับ MelGeek Mate 68 Normal Profile ตามปกติ ส่วนของสเปคค่ะก็ยังรองรับการใช้งานแบบเสียบสายอย่างเดียว Polling Rate ให้มา 8,000 Hz Scan Rate อยู่ที่ 16,000 Hz สวิตช์ด้านในเปลี่ยนใหม่ให้รองรับเป็นแบบ Low Profile ชื่อว่า TTC Com Mini เรื่องของการ wobble อะไรเงี้ยอาจจะต้องรอจับของจริงก่อนนะคะ ยังไม่กล้า confirm อะไรมาก spec sheet ของ Rapid Trigger รองรับอยู่ที่ระยะ 0.1 ถึง 2.0 มิล ส่วนสิ่งที่เพื่อนๆควรจะรู้ค่ะ ก็คือพวก side panel ด้านข้างจะไม่มีแล้ว แล้วก็ตัว light box จะไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ รวมไปถึงว่าตัวสวิชเองก็จะเป็นตัว TTC Com Mini ไปตลอดนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีการรองรับ Hot Swap แต่ก็แลกกลับมาเรื่องของความบางน้ำหนักเบา โดยส่วนตัวเฟซแล้ว MelGeek Mate 68 Air เนี่ย ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งที่น่าสนใจของ NuPhy Air 60 HE แต่ตัว NuPhy ยังเหมือนไม่ได้มีผู้จำหน่ายในไทยนะคะ ก็เลยแบบ Air ก็ได้มั้งที่คิดว่าน่าจะครอง position นี้อยู่ ยังไงก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ค่ะ หรืออยากดูรีวิว คอมเมนต์มาแบบรัวๆเลย เดี๋ยวผมไปซื้อมารีวิวให้ดูกัน และนี่ก็จะเป็น 5 ตัวเด็ดนะคะ ที่เฟซหยิบมาแนะนำกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จริงๆก็ยังมีคีย์บอร์ดรุ่นอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็น Bridge 75 Max ที่ทาง Shortcut Studio ทำออกมาให้เลือกไม่ว่าจะเป็นโทนต็อกกับโทน crack ให้ feeling คล้ายๆกับ Bridge 75 Plus เวอร์ชันอัปเกรดมากขึ้น หรือนอกจากนี้ใครเป็นสายแต่งโต๊ะคอมค่ะเฟซก็มีnumpad น่ารักน่ารักมาแนะนำจาก 80 Retro เป็นรุ่น GB Pad จะมีมาให้ทั้งหมด 18 ปุ่ม แล้วตัวเคสของเขาก็เป็นอลูด้วย น่ารักมาก ๆ ใช้งานไร้สายได้ แต่ราคาก็ค่อนข้างแรงนะคะ อยู่ที่ 4,390 บาท ส่วนคีย์บอร์ด HE อีกหนึ่งรุ่นก็จะเป็นน้อง XINMENG BEAT65 อันนี้ก็มาในราคาแค่1,500เท่านั้นทุกคน อยู่ใน rate ที่แบบเข้าถึงง่าย แล้วก็เท่าที่ไปอ่าน spec sheet มาค่ะ น่าสนใจเหมือนกันก็คือแบบเป็นตามมาตรฐานตอนนี้เกี่ยวกับ Magnetic Keyboard ราคา budget นะ หรือใครมีรุ่นไหนอยากแนะนำเราอีกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้กัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบายครับผม